ตู้ทึบพร้อมเพลาลอยแบบนี้ พี่ๆจะอดใจไหวได้ยังไงครับ อ่ะ มาครับผมต้องคันนี้เลยครับ เป็น ISUZU D-MAX All New เครื่องยนต์ สามพัน ตัว S ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรับชมกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับด้านหน้าก็มีเป็นกรอบป้ายทะเบียนไทเทเนียมนะครับ รุ่นนี้เป็นกระจังหน้าเคี้ยวยาวอยู่นะครับผม อ่าไฟตาเป็นแบบธรรมดานะครับ และในส่วนของด้านข้างที่ขาดไปได้เลย ล้อแม็กครับคุณลูกค้า ล้อแม็กคู่หน้า อันนี้จะเป็นล้อ ที อี สามเจ็ด ก้านแบนนะครับ หกรูตรงรุ่น ยาง สองสี่ห้า สี่สิบห้า นะครับ แม็กขอบ สิบแปด นิ้ว อ่า ยางใหม่ปี ยี่สิบสี่ นะครับ นี่เบิกมาให้ใหม่ ใส่ให้เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็ไม่ได้เพิ่มส่วนต่างอะไรนะครับ รับไปราคาแบบนี้เลย สำหรับคันนี้ภายในนะครับ เดี๋ยวเราไปอธิบายออปชันกัน เพราะว่าออปชันมีไม่เยอะอยู่แล้ว เป็นรุ่นที่เริ่มต้น แบบไม่ได้เริ่มต้นอ่ะงงคืออะไรก็คือเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ แต่ว่า สามพัน ในตอนเดียวก็จะมีออปชันประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าที่สำคัญเลยได้เป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยจะได้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ นี่เลยตู้ทึบ แบบนี้เลยนะครับ ก็ออกไปก็สามารถ ไปหาแบบ เป็นตู้แต่งตู้อะไรเพิ่มเติมก็ได้นะนะครับผมที่ว่าเห็นในกลุ่มในอะไรที่เขาคุยกันนะครับ นี่ก็จะเป็นตู้เดิมๆอ่ะมาดูกันที่เรื่องของ ล้อหลัง นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นล้อ กระทะผ่านะครับผมยางสองสองห้าเจ็ดสิบห้านะครับผมแม็กขอบสิบ ไม่ใช่แม็กขอบไปครับ ล้อกระทะผ่าขอบสิบห้านะครับผมยางสองสองห้าเจ็ดห้านะครับอ่าเป็นเพลาลอย ก็เดี๋ยวมองด้านนี้ไม่ชัด มาดูกันที่ใต้ท้องดีกว่านะครับ พรึบพรึบ ท่อเดิมๆครับคุณลูกค้าเสริมแหนบตับใหญ่ให้เลย แล้วก็โช้คไขว้ทั้งหมดสี่ต้นด้วยกันนะครับ อ่า เป็นโช้คบรรทุกหนัก ที่เขาได้ระบุมา แบบนี้นะครับ ราคานี้แบบนี้คุณลูกค้าผมว่าได้ไปอ่ะคุ้มแน่นอนนะครับผม พร้อมเป็นตู้ทึบไงส่วนมากจะเป็นรถคอกอ่านี่มาในเวทตู้ทึบบ้างแหละหรือถ้า อยากได้เป็นคอกแต่ชอบคันนี้ก็แจ้งเข้ามาได้นะเดี๋ยวดูแลให้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นทรงเดิมๆเลยมันก็จะทรงสูงหน่อยนะครับ อ่ะ ลองเข้ามาดูกันนะครับ นี่ก็ตู้ก็มีในส่วนของเรื่องการผ่านการใช้งานมานะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีและพร้อมใช้งานครับผมแม็กไลเนอร์นี่คือเลี่ยมๆเลยนะครับ อารมณ์ประมาณว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะส่งพวกพัสดุกันซะส่วนใหญ่นะครับ หรือไม่ก็อาจจะพวกเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่รถยนต์มอรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อ่าก็อาจจะแบบไม่ได้บรรทุกหนักมาก เพราะว่าส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นพวกรถล่องรถบรรทุกหนักอ่ะก็จะคือจะเป็นในแบบของรถคอก แต่พอเป็นตู้ทึบนี่ก็จะ ของแบบเบาๆหน่อย หรือไม่ก็อาจจะแบบปริมาณชิ้นเยอะๆ แต่ว่าน้ำหนักอาจจะไม่ได้เยอะพวกกล่องพัสดุอะไรพวกเนี้ยนะครับ อ่ะโอเคครับผมมาดูกันด้านนี้ต่อนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกัน อ่าก็คือไอ้ช่วงล่างมันก็เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับคุณลูกค้าเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ เขาก็ได้สลักโลโก้แบรนด์ของเขามานะครับ อ่า สวยๆนะครับผมช่วงล่าง นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเป็นเพลาลอยนะครับ เป็นยี่ห้อเนี้ยเป็นแบรนด์แบรนด์นี้แหละนะครับผมเป็นล้อกระทะผ้านะครับยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ก็พร้อมใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับตู้ทึบ สวยๆครับผมสีสันสวยงามนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแวะดูภายในกันต่อนะครับผมระหว่างนี้คุณลูกค้าเดี๋ยวดูเรื่องโครงสร้างไปพลางๆก่อนนะครับที่สำคัญเลยคือข้างในเนี่ยเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับ อ่าให้ดูกันได้แบบทุกซอกทุกมุมครับผม อ่าแล้วก็ในส่วนของเรื่องกุญแจนะครับ ได้ดอกรีโมทแบบนี้มาหนึ่งดอกนะครับ อ่าและเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องให้ฟังกัน สตาร์ทแบบติดชึมติดชึมเลยนะครับ อ่าเครื่องยนต์แบบฟิตๆนะครับ ใช้งานอีกยาวๆเลยครับผม ก็สำหรับคอนโซลด้านหน้าอาจจะมีแบบร่องรอยขูดขีดนิดหน่อย นะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ อ่านี่ก็เป็นหลุมธรรมดานะครับผม เลขไมล์อยู่แสนสี่นะครับคุณลูกค้าเลขไมล์แสนสี่ อ่า พวงมาลัยนะครับ มีถุงลมนิรภัยให้ คู่หน้านะครับ เครื่องเล่น วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับผมเสียบ ยู เอส บี ได้เสียบสายแจ็คได้นะครับนี่ก็มีช่องแบบไว้ใส่โทรศัพท์ไว้ใส่อะไรได้ ระบบแอร์ปรับ manual ครับผมช่องชาร์จไฟหนึ่งฝั่งนะครับ ระบบถุงลม นิรภัยใช้งานปกติอ่าเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ที่ได้หกเกียร์แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระบบเกียร์คือเข้ามา หนึ่งจุดเก้า เลยนะครับผมเกียร์ถอยก็ยกแบบนี้อ่าส่วนพื้นเนี่ยเขาก็ปูหนังมาให้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญครับคุณลูกค้า เบรกมือ ใช้งานได้ปกติ นะครับ นี่เลยใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าเพราะปกติแล้วส่วนมากที่รถพวกใส่เพลาลอยอ่ะเบรกมือมันจะใช้ไม่ได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูเอกสารตรงนี้นิดนึง นะครับต้องขออภัยด้วยทำเอกสารหลุดมือ อ่ะ ลองชมกันครับผมเดี๋ยวดูที่สคบนะครับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม อ่ารถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่าเป็นรถคศสองพันยี่สิบเอ็ดจดทะเบียนมิถุนาปีหกสี่ เป็นรถเจ้าของเดียวจากป้ายแดงมาเลย อ่า โอเคครับฝ้าเพดานโดยรวมก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งาน นะครับ เอาละโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมเครื่องยนต์ พร้อมๆกันได้เลยนะครับ อ่ามาดูเครื่องยนต์กันครับผม สำหรับเครื่องยนต์นะครับคุณลูกค้าจะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับนี่แผ่นเพจอยู่ที่เดิมครับผมถุงซีลยังอยู่นะครับรอยมาร์กจุดต่างๆก็ยังอยู่เหมือนเดิม เครื่องสี่สูบ สามพัน ซีซีนะครับ อ่าหรือว่าเรียกง่ายๆคือเป็นเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ สาม นั่นเองเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ในบอดี้ โฉม All New นะครับผม สองพันยี่สิบ ขึ้นมานะครับน็อตแก้มน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะรอยถอด เครื่องยนต์เกียร์กล้อง อี ซี ยู เฟืองท้ายต่างๆนะครับมีรับประกันให้ตามที่บริษัทเรากำหนดครับผมซื้อเงินสดครับมีเล่มพร้อมโอนซื้อผ่อนก็ ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับผมทุกค่าใช้จ่ายเราออกให้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญซื้อสดเนี่ยไม่มีบวกแวตเพิ่มครับผมก็สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่ได้ทุกวันไม่หยุดสักวันเลยนะครับก็ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมถูกใจครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกๆช่องทางของ KR Smart Car ได้เลยครับสำหรับวันนี้ฝากกันไว้เท่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ